ผมเห็นใจแฟนอาร์เซนอลจากใจจริงๆ คือทีมจะชนะเสมอหรือแพ้เนี่ย อาร์เซนอลก็ยังจ่าฝูงก็ยังหนาวอยู่ คือผมก็งงว่าคนจะล้ออาร์เซนอลกันทำไมนะ น่าเห็นใจมากๆเลย น่าอิจฉาด้วย หลังจากอาร์เซนอลแบ่งแต้มกับซันเดอร์แลนด์ อาร์เซนอลยังนำจ่าฝูงอยู่ห่างๆกว่า 7 แต้ม แต่ว่าแข่งมากกว่าทั้งแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูล ถ้าซิตี้ชนะลิเวอร์พูลได้ซิตี้จะไล่จี้เหลือ 4 แต้มก็ยังหนาวอยู่ดีแหละ แต่ว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะได้จะไล่จี้ถึง 5 แต้มเลย และถ้าเสมอกันเนี่ยดีสุดครับหวานเจี๊ยบเลย เกมนี้มันมากนะสำหรับซันเดอร์แลนด์เนี่ยเป็นน้องใหม่ที่กล้าบุกกล้าลุยกล้าสู้ถึงแม้ว่าคุณภาพหรือการครองบอลจะไม่ดีเท่า แล้วก็มีประตูขึ้นนำก่อนจริงๆจากซันเดอร์แลนด์ครับแดเนียลบัลลาดครับเติมขึ้นมาอันนี้คือเซนเตอร์นะเติมเข้ามายิงจี้เข้าไปเนี่ยเป็นประตูแรกที่ลาย่าเสียในรอบกว่า 8 เกม และบัลลาดก็ขอใช้กฎยิงทีมเก่าครับนี่คืออะคาเดมี่ของอาร์เซนอลด้วย และประตูที่เด็กเก่ายิงอาร์เซนอลครั้งนี้ทำให้อาร์เซนอลเสียประตูครั้งแรกในรอบ 8 เกมกว่าหรือกว่า 812 นาทีทุกรายการ ย้อนกลับไปประตูล่าสุดคือประตูที่นิกวอเทอร์เมเดอร์นะหม่งใส่อาร์เซนอลและเกมนั้นนิวคาสเซิลแพ้อาร์เซนอลไป1-2 แล้วอาร์เซนอลรัวแซงนะครึ่งหลังแก้เกมมาเนี่ยฉูดฉาดมากบุกาโยซาก้ายิงก่อนด้วยขวาเลียดเข้าไปเสาแรกแล้วก็ลูก2ครับทอซายิงนอกกรอบสุดสวยเลยไล่แซงขึ้นมา2-1 ซึ่งทอซาเรารู้กันว่าเป็นเพชฌฆาตในกรอบเขตโทษนะนี่คือประตูแรกที่ทอซายิงนอกกรอบให้กับอาร์เซนอลเลยยิงนอกกรอบล่าสุดของทอซาเนี่ยย้อนกลับไปตอนอยู่ไบรตันเมื่อ4 ปีที่แล้วและประตูตีเสมอนาทีบาป90+4 จาก My name is Brian Bobby Brian Bobby นะชาวเนเธอร์แลนด์หรือว่าวันนี้คือวันแห่งชาวเนเธอร์แลนด์ยิงประตูนาทีบาปนะ แล้วยิงท่ายากด้วยนะกระโดดจิ้มแบบนี้เนี่ยมากาเยสจะเรียกฟาวครับแต่ว่าก็ไม่ฟาวนะก็โดนบอลจริงๆแล้วก็ไม่ได้ดูอันตรายเกินไปและการตีเสมอนาทีบาปได้แบบนี้คือการเปลี่ยนผลนาทีบาปตั้งแต่นาที 90 บวกไปของอาร์เซนอลในรอบ 1 ปีนะล่าสุดคือจอห์นสโตนตีเสมอในเกมที่เสมอกับแมนซิตี้ 2-2 และการไม่ชนะซันเดอร์แลนด์ทีมน้องใหม่เนี่ยคือการไม่ชนะน้องใหม่ในรอบ 14 เกมของอาร์เซนอลเลยก่อนหน้านี้ย้อนกลับไป 14 เกมที่แล้วคือแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-1 นั่นแหละอาร์เซนอลสะดุดบ้างเสียประตูบ้างนะเดี๋ยวเพื่อนๆพรีเมียร์ลีกเนี่ยไปฟ้อง FA ฟ้องฟีฟ่ากันหมดเดี๋ยวมันจะเล่นกันไม่สนุกเอา